เป็นนี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่พวกเราเล่นกันได้ดีครับแล้วก็ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าทุกคนแล้วคือก่อนหน้านี้ก็ได้เตรียมทีมกันน้อยมากครับส่วนตัวผมก็ได้ติดอบรมตำรวจด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับแต่พวกเราก็มีจิตวิญญาณแล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงครับที่ในการเล่นและทำให้ ทัวร์นาเมนต์นี้พวกเราทำผลงานได้ดีแล้วก็จนประสบความสำเร็จได้อันดับ3มาครองแล้วก็ได้ไปเล่นฟุตซอลโลกที่โคลอมเบีย
ได้คุยกับทางทีมงานนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้จัดการทีมวิคเฮอร์มันด้วยนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมอบหมายจากสมาคมฟุตบอลว่าให้ทำเสนอแผนงาน แต่ไม่ใช่ แผนงานเฉพาะเรื่องการไปโคลอมเบียนะแต่เป็นแผนงานทั้งระบบนะฮะแต่ว่าในส่วนของการไปโคลอมเบียเนี่ยการไปชิงแชมป์โลกเนี่ยนะฮะก็จะมีแผน ที่เป็นเรื่องแผนงานแผนการดำเนินการแผนบุคลากร แล้วในส่วนของผู้จัดการทีมในส่วนของวิกเนี่ยจะอยู่ในแผนบุคลากร ซึ่งอย่างนี้ฮะก็คือต้องได้รับข้อมูลจากเขาก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินที่ผ่านมาก็ดีนะฮะแล้วก็ตัวเลขของค่าจ้างด้วยนะเพราะว่าเราต้องทำงบประมาณเสนอสมาคมด้วยนะฮะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต้องทบทวนกัน รวมทั้งการทำทีมในแนวทางเดียวกัน ก็จะต้องเป็นเรื่องที่คุยนะแล้วตรงนี้จะต้องเสนอสมาคมฟุตบอลเพื่อตัดสินใจนะแต่ว่าการตัดสินใจเนี้ย ก็จะเป็นการตัดสินใจที่ผมเชื่อว่า ไม่ให้มั่นใจเราได้ว่าจะเป็นการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะก็ตรงนี้ก็จะต้องใช้เวลาสักประมาณอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วก็นำเสนอแผนงานตรงนี้ให้สมาคมฟุตบอลพิจารณาครับ